เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ต้องบอกว่า ในที่สุดนะครับมาแล้วนะครับสำหรับ Super Vegito นะครับตัวที่ทุกคนรอคอยนะครับเป็นตัวที่แม่งกากมากๆใช้คำว่ากากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคือแบบ ทุกคนรอรอเขาคนเดียวครับให้ได้รับการ EZA และในที่สุดวันที่สามกุมภาพันธ์ครับ เขา ปลดล็อก ตัวเองออกมาแล้วนะครับออกมาจากคลังเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ สุดยอดมากๆและดีขึ้นมากๆแถมผมลองเอามันไปเล่นเว้ย แม่งลิงก์กับแปดปีดีมากเพื่อนๆเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ลิงก์กับแปดปีดีมากเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นหนึ่งในลูกทีมของแปดปีภาคมาจิบูซาก้าอย่างแน่นอนแล้วก็ผมมีดาวลุงด้วยผมจะพาเขาไปทุกที่เลยนะครับที่มันไปได้แล้วกันนะแต่น่าจะเป็นตัวหลักเพราะว่ามันค่อนข้างจะ รับตีนได้ดีคือหน้าที่ของมันเราเห็นแล้วว่ามันคือแท้งอ่ะคงไม่มีใครไปคาดหวังกับ damage ของมันนะ จริงๆผมจะบอกเลยว่าคงผมคิดว่าคงไม่มีใครไปคาดหวังเรื่อง damage ของเบจิโต้ว่าต้องแรงกันไหนไม่คาดหวังอยู่แล้วครับผมคาดหวังในเรื่องของการแท้งแล้วก็ได้มาด้วยนะครับแล้วก็โอเคเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าแปดปีเรามันเป็นตัวทำ damage อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องการเลยเราต้องการตัวแบบนี้ตัวที่แบบ จะพอมารับตีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่สองหรือที่สามหรือแม้แต่ตำแหน่งแรกก็ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสามารถที่จะ เพิ่มพลังโจมตีได้เราพูดมากนะครับขอไปดูอะไรก็อะไร passive skill ก่อนเลยนะครับแพร่มานานนะครับทำอะไรได้ล่ะ EZA มาจินบูซาก้านะครับคีบวกสาม พี Attack Defense บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้านะฮะโอเคเลยนำดีมากแต่ ไม่น่าจะได้เป็นผู้นำหรอกเพราะว่าเราคงเอาไปเล่นเป็นลูกทีมแปดปีซะมากกว่า ถ้าไม่ตายผมชอบมากคือทำ damage นะครับรวมถึง เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มพลังโจมตีและพลังให้กับเพื่อนๆในทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็น tank support ที่แท้ true เลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ passive skill เป็นสิ่งที่ไฮไลท์แล้วก็ดีขึ้นมามากมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ อ่าลด damage ที่ได้รับลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเป็น normal attack ก็คือการโจมตีธรรมดานะครับตัวนี้จะลดไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยเมื่อเจอกับบอสที่ไม่ได้ยิงท่าไม้ตายใส่คุณถ้าเกิดคุณโดนท่าไม่ตายก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับว่าคุณจะรอดหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้แท้งดีมากๆขอแค่ไม่โดนท่าไม่ตายพอแล้ว อ่าต้องบอกว่ามันเคาน์เตอร์นะก็คือรับแล้วก็เคาน์เตอร์ไปซึ่งแรงเยอะอย่างที่เรารู้นะครับพลังป้องกันบวกมาแล้วนะครับตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตบมือเลยครับดีครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวละครที่เหมือนตายและกลับมาเกิดใหม่นะครับดีมากๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค คือเป็นระดับที่ ใช้ได้ ผมใช้คำว่าใช้ได้แล้วกัน แล้วก็เล่นได้เลย Attack บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตัวละครนี้เมื่อโดนโจมตีมันจะบวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว เพราะเราเอามันไปแท้งอยู่แล้ว ยังไง damage มันก็ขึ้นนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเยอะอย่างที่เราแบบคาดหวังเนาะ คือมันก็ เข้าใจด้วย ด้วย ด้วยเขาเรียกว่าอะไร ด้วยการออกแบบมาเขาคงไม่อยากให้มันฉีกจากตัวเดิมมาก คือเอาไปรับ damage เหมือนเดิมแหละ แล้วก็มีโอกาสปานกลางนะครับ ที่จะเป็น critical อืม แม่งเอ่ยใครอัพคีมานี่บอกเลยว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันมีโอกาส medium เองเนาะ แล้วก็คีบวกหนึ่งถึงคีบวกสามนะครับผม แล้วก็พลังป้องกันบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถุยโทษที พลังป้องกันบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทำการเพิ่ม critical นะครับ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้นะครับ โดนโจมตีทุก สาม ครั้งในการต่อสู้ ก็ให้ให้ให้มองว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะติดคีหรือว่าพลังป้องกันมันจะบวกได้ง่ายๆนะ คือเราต้องโดนตีสามครั้งมันถึงจะขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็แอบยากอยู่นิดนึงนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าในเมื่อมันเป็นตำแหน่งรับตียังไงมันก็ถึงอยู่แล้วครับ เกมสั้นอาจจะ stack ลำบากนิดนึงนะครับ แต่เกมยาวนี่ได้ไปถึงจุดแน่นอน ไปถึงจุดที่พลังป้องกันของตัวละครตัวนี้พุ่งสูงถึง สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลย เพราะฉะนั้นเราได้เห็นแน่ แล้วก็อาจจะได้เห็นการเตะคีที่ผมใช้คำว่าอาจจะบ่อยแบบบ่อยมากๆเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเพิ่มทั้งคีเพิ่มทั้ง crit rate เพิ่มทั้งคีคือมันมันเป็นออกมาแบบเพื่อเป็นตัวแท้งของทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นไอ้ตัวเนี้ยตำแหน่งของมันที่เหมาะเลยก็น่าจะไปเป็นตำแหน่งแรก เพราะว่าเราต้องการ Attack and Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มให้เพื่อนไง เพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังได้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ดีอ่ะหนึ่งกับสองนี่จะดีมากเลยถ้าตัวละครตัวนี้ไปอยู่ ตำแหน่งที่สามนี่อาจจะไม่ได้ใช้ในส่วนของอ่าความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนนะ ก็ต้องทำใจนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ถามว่ามันมีจุดอ่อนไหมจริงๆจุดอ่อนมันก็ค่อนข้างใหญ่หลวงนะ <laughs> ในเรื่องของอ่าการที่เราถ้าซวยอย่าไปโดนถ้าไม่ตาย อันนี้ก็ผมว่ามีเจ็บ <laughs> ผมให้คำนี้เลยกันเพื่อนผมว่ามีเจ็บนะครับเนาะก็มันก็ยังดี ผมใช้มองคำว่ามันก็ยังดีกว่าไม่ EZA แล้วกัน <laughs> คือ EZA มาดีแล้วครับ เพื่อเอาไปอยู่ในทีมแปดปีนะให้แปดปีมีแท้งเพิ่มนะครับประมาณนั้น ข้อดีมันมีมีนิดเดียวมีไม่เยอะก็คือในเรื่องของการรับ damage ธรรมดานะครับ แต่ก็ข้อเสียมันอาจจะดูเยอะกว่า แต่จริงๆมันไม่ได้เยอะกว่าหรอก มันก็ก็เป็นเป็นเป็นประจำของตัวละครนะครับ ว่าไม่สามารถที่จะทนรับท่าไม้ตายได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเนาะถูกไหมว่าท่าไม้ตายมันยิงมาตอนไหน เออ เพราะฉะนั้นการที่มันรับ damage ธรรมดาได้ ผมว่าพอแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ต้องยอมรับว่ามันเป็นตัวละครที่กาลเวลาพรากมันไปจากเรานานมากนะฮะ คือมันออกมาแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองพันสิบเจ็ด อ่ะ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม มันเพิ่งจะ EZA อ่ะ โอ้โห คือแบบ จริงๆผมอยากให้มันเก่งกว่านี้นะ ผมอยากให้มันเก่งกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ ผมอยากให้เอ่อ Attack บวกสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังป้องกันบวกสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย อะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆเข้าใจไหมคือแบบ ผมเทียบกับบาด็อกได้ไหมไอ้บาด็อกสีเหลืองอะทำไมมึงทำพลังป้องกันประมาณสองร้อยวะ แล้วตัวเนี้ยมึงไม่ทำออกมาแบบนั้นมั่งล่ะเนี่ยผมถามจริงคือแม่งลุงแม่งเป็นติ่งบาด็อกเว้ยไอ้บาด็อกเหลืองอะผมมองว่าทำไมมันทำ อี ซี เอ มาไอ้บาด็อกเหลืองมันดูแบบ มันเก่งอะและนี่คือแบบมันเป็นตัวแบบเฮ้ยเบจิโต้นะเว้ยทำออกมาแค่เนี้ยนะฮะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะคือมันก็ เข้าใจแหละลูกรักไม่เท่ากันนะฮะเออเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนั่นเรื่องความสามารถของเบจิโต้ผมว่ามันน่าจะเก่งได้กว่านี้แต่ เขาทำมาแค่นี้ก็ไม่ได้ติดอะไรครับแค่นี้ผมก็เล่นนะเพราะว่าแปดปีผมต้องการตัวแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็แน่นอนมีทีมให้เขาลง นะครับผมถามว่า เบจิโต้ตัวนี้อัพอืม potential อะไรดีนะฮะผมว่าคิดว่าผู้เล่นเก่าหลายคนคงดาวลุงไปแล้วแล้วก็ต้องมาตามเก็บตามแก้ ไหมผมมองว่าตัวละครตัวนี้ถ้าอัพเบิลได้ก็ก็ต้องดีอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวมันติดคีเองอยู่แล้วนะครับก็ ถ้าเป็นผมแนะนำผมก็คงจะอัพเบิล สุดซอยแล้วก็อัพหลบคีอาจจะไม่เอาเลยก็ถ้าเกิดมันสามารถเลือกกลับไปรีใหม่ได้นะผมอาจจะเอาติดคีไว้ ไม่เอาได้ไหมผมไม่ เอาติดคีไว้นิดนึงก็ได้อะเผื่อแบบส่วนแล้วคีอะไรแบบเนี้ย แต่ผมอยากจะอัพเบิลแต่จริงอัพเบิลไปมันก็ไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้ stack อะไรอยู่แล้วหรือเปล่าวะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วก็อัพหลบไปด้วยแล้วกันเป็นผมผมจะอัพหลบเผื่อๆอาจจะอัพหลบนำก็ได้ว่ะผมอยากให้มันหลบบ่อยๆอ่ะเนาะมันหลบแล้วมันสวนได้นะเว้ยตัวเนี้ยนะฮะถ้าเป็นผมนะผมอัพเบิลเนี่ยผมเปลี่ยนแล้วผมถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นช่องผมเองหรือว่าเป็น เป็นตัวผมเองเนี้ยผมว่าผมอัพหลบว่ะ อัพหลบนำเบิลตามที่ตามมาประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราก็แก้ไม่ทันแล้วเนาะเพราะว่าผมไปอัพอะไรบ้างก็ไม่รู้แล้วนะครับน้องก็ สุดท้ายมันก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของเพื่อนนะไอ้เรื่องการอัพนี่มันมันเขาเรียกว่าอะไรมัน มันบอกกันไม่ได้จริงว่ะมันแล้วแต่คนน่ะมันบางคนก็มีความเชื่อแบบแบบนึงผมก็เชื่อของผมแบบเนี้ยเนาะก็ไม่ว่ากันจะอัพอะไรก็อัพไปเถอะแต่ถ้าถามผมผมก็บอกไปแล้วนะครับผมนี่คือตัวละครเบจิโต้ ที่ได้รับการ อี ซี เอ นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับการ อี ซี เอ ครับ โอเคครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ต้องบอกว่าหายหน้าหายตาจากโลกนี้ไปนานเลย <laughs> พอกันเลยครับเออพอกันเลยนะบูซุปบูมันมีเขียนว่าซุปเปอร์เดี๋ยวเพิ่งเห็นนะฮะก็เป็นตัวที่ เชื่อต้องเชื่อนะเป็นตัวละครที่ผมไม่มีใน ไอ ดี นะครับกูจะบ้าตายนะฮะไม่มีไปได้อย่างไรผมรู้สึกไอ้ตัวนี้แม่งเข้ามาดูดีกับเบจิโต้ไงก็ไม่รู้ว่ะ มาดูกันมันมีหลายร่างมากเลยนะมาดูว่าแต่ละร่างมันทำอะไรได้บ้างนะฮะร่างแรกนะครับบู Transformation Boost หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยนะทุกอย่างเลยแล้วก็นำโอ้โหนำตัวแดงนะอันนี้ดีนะนำสีแดงเบจิโต้มีวะรู้สึกเบจิโต้จะไม่มีนะหืมน่าตบมากเลยเบจิโต้มึง <laughs> นะฮะคือตัวนี้มันตรงมันดีตรงที่มันนำตัวแดงด้วยเอาไปเล่น วี ดี ยู ซี ได้นะฮะ อ่าร่างแรกนะครับเพิ่มพลังโจมตีอย่างสูงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหนึ่ง turn แล้วพร้อมทั้งที่จะโอ้โห ลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ดีนะฮะความสามารถนี้ดีนะครับผม คีบวกหนึ่ง Attack and Defense บวกหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะพลังป้องกันจะ เอ่อเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลือดที่เหลือมากยิ่งเลือด เหลือมากพลังป้องกันยิ่งเยอะนะครับแทงได้นะครับเป็นตัวละครอีกตัวละครที่ออกมาแล้วแทงได้เลยนะครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีว้าว บวกพลังป้องกันเพิ่มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหลังจากที่ตัวละครตัวเนี้ย โดนโจมตีโอ้โห คือไม่เหมาะในอยู่ในตำแหน่งแรกครับแต่เหมาะอยู่ในตำแหน่งที่สองนะครับแต่อยู่ในตำแหน่งแรกถามว่าขี้ขี้เหร่ไหมถ้าใน turn แรกอาจจะไม่ขี้เหร่เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเลือดเยอะมันยิ่งถึกนะก็โอ้โหอันนี้ดูดีเลยนะผมใช้คำว่า Buu แม่งดูดีมากเลยนะครับแล้วก็เงื่อนไขการแปลงร่างเหมือนเดิมครับ อ่าผ่านไปห้า turn นะครับผมเนาะผ่านไปห้า turn มันก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรแปลงร่างได้นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ โอเคครับเรามาดูร่างมาจินบูปิโกโลมากดีกว่านะครับว่าสามารถที่จะทำอะไรได้นะครับผมก็โอ้โห <laughs> boost พลังป้องกันนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเมื่อหนึ่ง turn แม่เจ้าโคตรแข็งนะฮะรีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันของตัวเองเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะค่อนข้างดีนะครับแถม ซับ ฟังนะฮะซับเพื่อนคีบวกสามดีอ่าแล้วก็พลังป้องกันบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีอะไรมา ขัดขืนทั้งสิ้นนะครับมันจะแปลงร่างนี้ก็ต่อเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเพื่อน ซับเพื่อนนะแถมลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครตัวนี้อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งและสองของ turn นะฮะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับเพิ่มพลังป้องกันอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยจะได้ อ่ารับการเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสที่จะติด critical แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่สาม แม่งโคตรเถื่อนนะผมบอกเลยนะดีนะครับแล้วก็รีเลือดนะครับหลังจากที่จบ turn ใน turn ที่หกว้าว <laughs> ผมใช้คำว่าว้าว ระดับหนึ่งเลยนะครับตัวละครตัวนี้นะคือ EZA มาแบบ <laughs> คือ EZA มาดีมากนะ EZA มาดีโคตรๆเลยนะครับโห โอเคมาดูอีกร่างหนึ่งครับ โกแทงนะจะเปลี่ยนร่างเลือดอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มึงนี่ใช้งานยากเหมือนกันเนี่ย <laughs> ใช้งานยากเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผมทำการโจมตีนะครับระดับสูงลดพลังโจมตีและพลังป้องกันรวมถึงซิลถ้าไม่ตายด้วยโอเคดีนะครับความความสามารถในการซิลถ้าไม่ตายได้ดี รีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ คิบวกหนึ่ง Attack บวกโอ้โห Attack หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับและพลังป้องกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเพียวๆเลยนะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีกโอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีโอ้ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับยังจะบวกพลังโจมตีอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป้าหมายติดสถานะ Attack Down หรือ Defense Down โอ้โห อืมนอกจากนั้นยังหมดอีกคีบวกหนึ่งพลังป้องกันบวกอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเกรดเลยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลั่นท่าไม้ตายนะครับใน turn ที่หกนะฮะโอ้แม่เจ้า คือแบบโหดว่ะแม่งทำมาโหดมากเลยคือบูบูทุกตัวที่มันเปลี่ยนร่างใช้งานได้ดีแล้วนะฮะมาดูร่าง ultimate บ้างนะน่าจะโหดสุดเลยนะฮะเงื่อนไขในการแปลงร่างคืออะไรครับโกฮังเมื่อ เอช พี อยู่ระหว่างแปดโอ้โหอยู่ระหว่างแปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะแต่ถามจริงใน turn ที่ห้าเนี่ยเราจะไปอยู่ตรงไหนว่าเลือดเราใน turn ที่ห้าเนี่ยเพื่อนผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ะ <laughs> การที่จะเป็น ultimate โก <laughs> บูแล้วที่เป็น ultimate โกฮังของบูอ่ะอ่าถ้าไม่ตายเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันสาม turn นะครับโหคือภายในสาม turn เนี้ยตัวของมันจะ stack ได้แบบมหาศาลเลยนะค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็รีเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ คีบวกสอง Attack Defense บวกหนึ่งร้อยแปดสิบสุดยอดโคตรเยอะพลังป้องกันนะครับเหมือนร่างแรกเลยยิ่งเลือดเหลือเยอะนะครับพลังป้องกันก็จะยิ่งเยอะตามนะครับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีแล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรการันตีแน่ว่ามันจะตีซ้ำและมีโอกาสอย่างสูงคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับผมและมีโอกาสเกรดนะครับที่จะการ์ด all attack นะครับผมใน turn ที่หกในรอบที่เริ่ม turn ที่หกและจะมีโอกาส high chance นะครับที่จะการ์ด all attack เมื่อเริ่ม turn ที่เจ็ดโอ้โหว้าวใช้คำว่าว้าวนะครับเป็นตัวละครที่ อี ซี เอ มาแม่งดีกว่าเบจิโต้อีกมั้งเนี่ย <laughs> ผมยังไม่มีด้วยเพื่อนตัวดีดีอย่างนี้ทำไมดรูไม่มี <laughs> ตัวดีๆแบบนี้ทำไมผมไม่มีวะนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับใครที่มีตัวละครตัวนี้นึงนะใช้ได้เลยนะครับน่าจะเป็นตัวหลักของพวกมาจินพาวเวอร์อะไรพวกนี้นี่ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ อี ซี เอ มาและน่าใช้นะครับไม่เบื่อผมมองว่าใช้ไม่เบื่อถ้าคุณได้แปลงนะเพราะมันห้า turn นะเกมยาวน่าจะได้เห็นอยู่แหละแต่เกมสั้นนี้ไม่น่าจะได้เห็นนะฮะแต่ต้องบอกว่าไม่ว่าร่างไหนก็ใช้ได้ผมใช้คำว่าไม่ว่าร่างไหนก็ดีหมดนะครับไม่ได้กลวกแล้วใช้คำนี้ไม่ได้กลวกแล้วแต่ก่อนมันจะออกแบบกากๆดูดิเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เลยแล้วการ อี ซี มาอัปเกรดดีมากเลยครับมือเบจิโต้กูดับไปเลยฮะเบจิโต้ทางสารไปเลยครับคือเบจิโต้ความสามารถมันดูแบบเฉยๆอ่ะดูไม่ว้าวถูกไหมมันดูแบบแค่นี้หรออะไรแบบนี้เนาะจริงๆก็แค่นี้จริงๆนะมันดูแบบ <laughs> คือตัวมึงทำออกมารับตีนอะเบจิโต้เอ้ยนะฮะเออก็โอ้อยากให้มีเบจิโต้ตัวใหม่ปะอยากมีไหมก็แอบก็แอบอยากให้มีแบบผ้ามาจิบูที่มันที่มันเป็นเบจิโต้เลยไม่ต้องแปลงร่างได้ไหมมีไหมผมจำไม่ได้แล้วว่ามีไหมนอกจากตั้งแต่สีฟ้าสีเหลืองมาเนี่ยผมพยายามคิดอยู่มีไหมมันมีสีแดงแต่เขาไม่นับนะไอ้สีแดงมันต้องแปลงร่างไงมันมีไหมแบบเบจิโต้แบบเก่งๆเลยออกมาแบบเก่งๆเลยอ่ะไม่ต้องเป็นแบบ ไม่ต้องฟิวชั่นไม่ต้องหาเหวแล้วออกมาเป็นตัวเก่งๆเลยตัวนี้เลยมีไหมมามาจินบูซาก้าผมยังมองหาไม่ได้นะก็หรือว่าผมลืมไปแล้วนะไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แล้วกันนะต้องบอกว่า สองตัวนี้ EZA ค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆดีทั้งคู่เลยโดยเฉพาะ Buu นี่น่าจับตามองมากเป็นหนึ่งตัวละครที่ทำให้การเล่นเราน่าจะเล่นสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับผมประมาณนี้นี่การพรีวิวนะครับผมตัวละครที่ได้รับการ อี ซี ตัวล่าสุดของเซิร์ฟ เจ แปด แล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม